สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชม สมุนไพรต้นเต่งหนามครับ พาเข้าป่าโคกในช่วงฤดูแล้งนะครับ มื้อนี้พามาชมต้น ต้นเต่งหนามครับ มีลักษณะต้นสีแดงนะครับ เป็นไม้ที่สวยงามนะครับ หรือต้นมะคังแดงนะครับ เป็นไม้ที่พัดใบในช่วงฤดูแล้งนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ เมื่อนี้ผมก็มากับคุณหมอ ออมสินนะครับ เป็นคู่ของผมครับ ของเขาครับ เต่งหนามหรือว่ามะคังแดงครับ เขามีชื่อต่างๆนะครับ ห้างหนาม เป้าหนาม รังโทน จารีลึกปวก เปลือกต้นของเขาครับใส่ตำผสมกับ ผักเสียนผีและหัวแหวหมูทำเป็นลูกประคบ เป็นสมุนไพรช่วยแก้อาการปวดหัวเข่าปวดคอนะครับ น้ำยางจากเปลือกต้น นำมาผสมกับน้ำมะนาว ใส่ทาถูนวด สรรพคุณช่วยแก้อาการปวดคอนะครับ ลักษณะผลของเขาครับสวยงามครับ ตะลุมพุกแดงนะครับ หรือว่า ต้นเต็งหนาม คุณหมอคุณครูของผมนะครับ เก็บผลของ
มะคังขาว
มะคังขาวไปด้วยนะครับ
หรือว่าตะลุ่มพุก
ครับมื้อนี้กับพามาชมสมุนไพรในป่าโคกหัวไร่ไปนานะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ